เออ อยากไป
สบายดีพี่น้อง แม่มอนก็ต้มเอ็นงัวสิอ่อมเด้อ ต้มไว้มันเปื่อยๆ แล้วก็สิอ่อม ใส่หมากแข้ง ใส่ผักโสกผักชี มื้อแลง ออโต้คนหล่อ ออโต้คนหล่อ สบายดีป้าลุงแน่ เฒ่าบอน เบิ่งในก่อนหน้าบักใหญ่หนึ่ง เบิ่งในก่อนหน้าบักใหญ่หนึ่งเนาะ หน้าบักใหญ่หนึ่ง อาบน้ำให้เย็นสบาย อาบน้ำให้เย็นสบาย เออ ทรงเจ้าทรงนาย ถึงใหญ่มานี่ ทรงสิเป็นเจ้าเป็นนายแต่ใด
เจ้ารอเจ้าชู้
คนหัวงอนนี่สมองดีได้ หั่น คนสมองดีหัวงอนนี่ อุ้ย เอาเถอะกระท่อง เถอะกระท่อง เถอะกระท่อง เถอะ เถอะกระท่อง เถอะกระท่อง เถอะ ทางนี้ก็ปั้นขนมเด้อพี่น้อง เฮ็ดขนม
ลูกข่อยหัวเปนสมองบ่ดีแม่นบ่แม่
บ่ดีได้ คนหัวเปปลาดุก
หัวเปปลาดุกได้
นี่คนหัวงอนนี่ นี่ หัวงอนนี่สมองดีนี่ สมเป็นเจ้าอาวาสพุ้นนี่ คันบวชนี่ก็เป็นเจ้าอาวาส อันนี้นะ ค่ะ
เออว่าคุณได้
เจ้าคนนายคน สิห่อขนมใส่นะ ใจถั่วเหลือง อ่ะ ปั้นในนั้นบ่ได้ใส่แป้งได้เชิงไปธนาคาร เฮ็ดได้ได้นะฮะ
กับแป้งค่ะ เจ้าแม่นหยัง
คั่นแล้วแป้งนะ เฮ็ดไปนั่นเลยบ่ บ่แม่นบ่เอาอันเหลืองๆ ใส่ในไส้มันข้างในบ่แม่นบ่ หึ
บ่
เออ เฮ็ดไว้นี่ ข่อยละว่าเอาอันเหลืองๆ อันนี้เฮ็ดไส้มันข้างในบ่แม่น
เอากระบักคิงมันไปซื้ออยู่เด้อซะแม่ มันบ่คันได้มีไส้
เอา จักแล้ว ข่อยละว่าอันนี้มาเฮ็ดไส้มันคั่นแป้งก็เอานี่เฮ็ดไส้ บ่แม่นบ่ ไปเอาในไส้ต่างหากอีกบ่ เอา อันนั้นก็เป็นเนาะ
ดื่มข้าวดิ
ข่อยบ่จักดอก อ่อมเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ข้าวเบือแล้ว
ลูกเอ้ย เอาพัดลมมาให้แม่เนี่ยลูก
ปลาแดกแป้งนัวเรียบร้อย แล้วก็สิเอาผักลงเด้อ นี่เด้ผัก มีผักชี หอมป้อม หอมบัว หอมเปย์ อยู่ในนี่นะ เอาลงหม้อ เสียงดังขนาดได้พี่น้องเอ้ยในเฮือนนี่ มันจะบ่ใส่เสียงดังได้ คันเอิ้นคอยเขาก็บ่ได้ยิน ต้องเอิ้นแฮงๆ ได้ เพราะว่าเพิ่นอยู่ในห้อง หลานข่อย ต้องเอิ้นแฮง แม่เพิ่นต้องแบบนั้น เอิ้นคอยเพิ่นบ่ได้ยิน อย่าว่าสั่นว่าซี้เด้อพี่น้องเด้อ เอิ้นลูกเอิ้นหลาน เอิ้นคอยบ่ได้ยิน นี่ แซ่บบ่ ตาแซ่บบ่ อ่อมเนื้อแม่มอนนี่ เออ สุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ละคนก็บ่คือกันเนาะ
สุกแล้วเด้อ เบิ่งซีม ซีม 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 ซีมก่อน
วนแข่งวนขาวนนั่งมองได้กระเมง
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แล้วเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อบาดนี้เด้อ แซ่บแซ่บ อ่อมเอ็นงัวเด้อพี่น้อง นะ สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ ข้าวแลง ข้าวแลง นะ อ่อมเอ็นแซ่บเท่าใด แซ่บแซ่บแซ่บ ต้มคือสิเปื่อยเลยแหละ ต้มเหิงเติบ ต้มแต่เว็นพู้น มาเด้อ ทุกแรงเชียร์แรงใจ ทุกกำลังใจแม่หมอนเด้อ เพื่อนมิตรสหาย ทางเมืองนอกเมืองนา ทางเมืองไทย มา มา กินข้าวนำกันลูกหลาน หมดทุกผู้ทุกคนเด้อ
สบายดีเด้อจ้า
ต้มเปื่อยคักเลย คิดว่าจะบ่เปื่อย เปื่อยคัก ผักชี มัดละ 10,000 อ้นเอ้ย ป้า เจ้ากระเสือมัดเดียวเหมือนเนี่ย
แพงเนาะแม่
แพงกระดอแท้
เอาอย่างละมัดแล้วนะ ซื้อแพงหลายบ่
แพงขนาดนี้
เออ จากมัดละ 1,000 กีบ มัดละ 10,000 มื้อนี้นะ ป้า ข้อยตกใจ ข้อยก็ซื้อเอามัดเดียวมาอ่อม
ก็แบบนั้น ถ้าไม่อยากซื้อก็ปลูกสิ อยู่ทำไม อยู่เฉยๆ ไม่ปลูก เออ ก็ปลูกสิคะคุณยายหมอน แล้วจะมาบ่นทำไมว่าผักมันแพง
นะ บ่นก็บ่ได้วะ
ไม่ได้นะ
บ่นก็บ่ได้นะ
เพราะฉันชอบพูดเวลาพวกเธอบ่นนะ แต่พวกเธอไม่ทำ มันก็ไม่ความมัน
ปลูกกับฝนตกใส่มันอันนั้นหมดเลย มันเหลืองหมดเลยผัก
ปลูกสิยายหมอน จะมาบ่นทำไมว่าผักแพง พื้นที่ก็มีปลูก
มันบ่มีพื้นที่ปลูกแล้ว บ่เห็นบ่ หมากสาลีเต็มหมดแล้ว คือถ่ายให้เบิ่งอยู่เด้
อันนี้เว้าดักไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันต้องมีมาว่าซั่นซะ
พื้นที่บ่องปลูกบ่มีแล้ว เต็มหมดแล้วอยู่เฮือนนะ แต่ก็พุ้นแหละ ให้ฝนเซาตกกะว่าแล้ง
อันนั้นแพง อันนี้แพง พูดทำไมเหรอ อยากให้คนส่งเงินให้เหรอ
คิดเองกันนะ เธอคิดเอง เราไม่ได้คิด ต้มเปื่อยคักเลย แซ่บบ่ อ่อมนะ ซื้อเนื้อมาบ่ได้อ่อมกินจักเทื่อ มื้อนี้อ่อมซะ มีแต่ปิ้ง ของมันขึ้นราคาเห็นบ่คนเราเนี่ย ปลาแดกน้ำปลาแป้งนัวสมหอ หมากเล่นหมากนาวแห้งคัก ของที่มันแพง <laughs>
ยายหมอน แก่แล้วยังไม่รู้จักกาลเทศะอยู่นะกินข้าวเขาห้ามร้องเพลง
เหรอ
<laughs> อันนี้ก็จะมีคอมเมนต์หนึ่ง
เพราะเรามันมีวรรณคดีติดตัวนะจ๊ะ
แล้วเขาจะบอกว่าใช่ใช่เห็นด้วยเม้นนี้
เราชอบสนุก อายุจะได้ยืนยาว
เม้นนี้เห็นด้วย เขาบอกว่าโบราณเขาถือนะกินข้าวห้ามร้องเพลง
ไม่ใช่ ไม่เอาแล้ว มันหมดยุคสมัยมันแล้ว
หาเงินไม่ขึ้นนะจ๊ะ
คนเราน่ะ ถ้าม่วนก็คือม่วน กินข้าวก็ให้มีความสุข มันดี
แก่ย้อนเกิดโดนเด้อเจ้า เฒ่าย้อนกินข้าวยังก็ลืมแล้ว ใหญ่ย้อนกินข้าว เฒ่าย้อนเกิดโดนเด้อเจ้า บ่ฮู้จักหยัง
คำสิเว้าแบบนั้นก็แก่กิน แก่ย้อนกินข้าว เฒ่าย้อนเกิดโดนคือกันหมดคน <laughs> มาตัวเองแก่
แต่คนอื่นเขาไม่เหมือนยายหมอน เขาห้ามร้องเพลงตอนกินข้าว รู้ไหม แม่กับลูกนี่นิสัยเหมือนกันเป๊ะ
ว่าซั่น
หมากกะทันนี่คือหมากกะทัน
สุดแล้วแต่จะคิดนะ
หมากกะทันก็คือ
แต่ทางนี้บ่ได้คิดหยังแบบ ทางนี้นะคิดสบายใจ เอาที่สบายใจเนาะลูกหลานเนาะ
ก่อนจะบอกคนอื่นนะ บอกลูกสาวตัวเองด้วยนะยายหมอน บอกคางคกด้วย คางคกนะมันด่าคน
คางคกเด้อ เด้อแม่หมอนสิเว้าเด้อ ดีที่สุดที่ตั้งชื่อลูกสาวข่อยชื่อคางคกเนาะ
เออ
คางคกนั่นอุทัยเทวี พญาคันคาก ฮู้บ่ พญาคันคาก
พญาคันคาก
เออ พญาคันคาก นางอุทัยเทวี
ธรรมดา
เป็นคนบุญมีวาสนา
คนน่ะ
สิบอกให้ฮู้เด้อ โอ้ ดีที่สุดเลยตั้งชื่อคางคก คางคกนะ
คางคกหน้าลายด้วย ไม่ใช่คางคก
งามที่สุดนะ
แม่ หน้าลายด้วย
ขนาดอันพญาช้างอะนะ ยังแข่งกับอันคันคากบ่แพ้เด้อ แข่งกับคางคกนะ แก่ไม้ท่อน เพิ่นอ้างว่า เออ มึงแบกไม้ท่อนได้บ่ กูนี่ได้ลากไม้ท่อนได้เด้ ไม้ท่อนใหญ่ เพิ่นเว้าเด้ พญาช้าง
ท้าทายกัน
เออ ท้าทายกันนะ เซ็งกับเซ็ง พญาช้างเพิ่นเอาโซ่มาแก่ ลากไม้ท่อนไป บัดพญาคันคากหม่นเข้าไปในก้องน่ะ แบกไม้ท่อนได้เฉย เออ
แบกใส่บ่าเลย
อ้าว หม่นเข้าไปลอดเขาได้ นี่ไม้ท่อนใหญ่ๆนะ ไม้จิกไม้ย่าง ไม้อันนั้นนะ ท่อนไม้ย่างนะ สุดท้ายมา
ไอ้ชนะ
ช้างโง่
ช้างโง่แก่ไปเลย
บ่แพ้พญาคันคากเด้อพี่น้องเด้อ พื้นมันมาแต่ดึกดำบรรพ์น่ะนี่นะ ที่ชื่อพญาคันคากนี่ ชื่อคางคกนี่ถือว่าสูงสุดเลยแหละ เออ พญาแถนนะ พญาคันคากนะ พญาแถนนะ สิบอกให้นะ
คางคกขึ้นบ่อ
เออ นางอุทัยเทวี เห็นบ่พื้นน่ะ ชื่อม่วนม่วนใด เออ
มันคือคักแท้เนาะ
โอ้ยย่อใส่นอกลูกจะฟ้องอะเนาะ
อ้าว
ให้นึกถึงตอนด่ากันด้วยนะยาย ยายจ๋า
เอ้ย
เด็กอันสมัยคือมือเนี่ยเขาบ่ฮู้ดอกอันนี้แม่มอนรุ่นโบราณแม่มอนเว้าสู่ฟัง
บูแม่มอน
เป็นลูกเป็นหลาน
บูฮานแม่บูฮานบูฮานแม่
ยุคหินบ่
สิบอกให้
ให้นึกถึงตอนด่ากันด้วยนะคุณแม่ สาบแช่งลูกในต้นกล้วยจำได้หรือเปล่า
อันนั้นนั่น คนอื่นน่ะมันเดือดร้อนเอง
อยากน้ำพร้อมนะ
หยาดน้ำด้วยนะคุณแม่
มันครอบครัว ของแม่เองลูกไล่มาแม่ก็ไล่ตอบนั่นเพราะว่าคนในครอบครัวบ่เกี่ยวกับคนนอกเนาะ
เออ
บ่เกี่ยวคนนอกเด้อนะแต่คนนอกมันจะเดือดเอง
ตอบได้ทุกประเด็นนะเจ้าอีเนาะ
แพ้ไปเรื่อยไง แพ้ได้ตลอด
แอม
อ้าว
ให้ไว้นอนนอกแล้ว
แต่คนอื่นมันบ่น่าสิเดือดร้อนนะของแนวนี้นะเพราะว่าเขาไปด่าคนอื่นคือลูกข่อยคือคางคกมันก็ด่าแม่มันเอง
ด่ากันไปด่ากันมา
แม่มันก็ด่ามันเองไม่ได้ไปด่าคนอื่นหยาดน้ำก็หยาดน้ำใส่ลูกมันเอง
สรุปแล้วเขาก็อโหสิกรรมให้กันแล้ว
แล้วนี่แล้วนี่
มันจบไปแล้ว
สุดท้ายมากก็ดีกันคือเก่าแม่ลูกมันบ่หนีกันเนาะอันนี้ฮะ
เร็วใส่ใส่
แต่คนนอกนะมันเดือดร้อนเองนะ แม่ลูกแม่อภัยให้ลูกแล้วคือจบปากแม่นะมันเคล็ดมันยำหูบ่
เห็นบ่เฮ้ยมัน
แม่นแล้ว
กันกันโดดได้เฮ้ย
ลูกขอขมาลาโทษแล้วก็ดี สิไปใส่มกใส่ใจอีหยังก็หักแพงคือเก่าลูกเด้อได้กระสายเลือด
แนม
ทิมบ่ได้
เออข่อยก็ฮักแม่ข่อยคือกัน
คนอื่นหักเดือดร้อนเอง เอาคลิปมาตัดต่อจังสั่นจังสี่ นั่นแนวนี่
ยาวเลยเนาะยายหมอนนี่เนาะ
ยาวรถ
อ้าวเขาได้เบ้าแล้วก็แม่มอนเขาเบ้าไปเลยเด้
ยาวรถแม่สิเป็นหยัง
ลูกไล่ใส่แม่แม่ก็ไล่ใส่ลูก
สิทธิ์ของเรา
แล้วแม่มอนก็ไปถอนหมดละคำสาบานคำหยาดน้ำหยาดหยังน่ะไปเฮ็ดให้เอาโหสีให้ลูกให้เต้าหมดแล้ว บ่ได้มีบาปมีกรรมให้กันซึ่งกันและกันแล้ว
เพียงแต่ว่าต่อไปนี่ก็อยากให้มีอีกแค่นั้นแหละ
ต่อไปนี่ก็คือทำแต่ความดีนับหนึ่งไหมแค่นั้นแหละ
ถูกต้อง
คือว่าบ่มีภาคสองเนาะเราขอเดียว
บ่มีภาคสอง
มีแต่เรื่องเดียว
หนังคือสายรอบเดียวคือจบบ่ได้เอามาสายอีก
การละครเซโนได้เจ้านะ
สายรอบเดียวคือจบบ่ได้เอามาสายคืนอีกหนังละครเรื่องนี้นะ
เจ้าแม่การละครเซโนไหน
สิบอก
อย่าว่ามีภาคหนึ่งภาคสอง
เราได้กระสร้าง บ่ได้ฮู้จักนำเฮา
บ่ให้ฮู้แล้วก็คนอื่นนั่นเฉยๆซะ คือแม่มอนน่ะคนอื่นครอบครัวอื่นก็จะด่ากันแม่ลูกเขาด่ากันแม่มอนสิไปบ่ไปสนได้ มีในบ้านแม่มอนก็มีคือกัน ลูกตีพ่อพ่อตีลูกเขาด่ากันมี
เขาแห้งตีกันพุ่นเนาะ
เขาแห้งตีกันผู้ใดแม่มอนยังบ่ได้สนใจจะไปยุ่งเรื่องครอบครัวเขามีแต่เบิ่งแต่หูดูแต่ตาคือจบ เขาคนนอก
นะตักซะก่อน
แค่นั้น ถ้าว่ารุนแรงก็คือการจะตั้งเพิ่นปกสปกสเพิ่นจะมาฮึบ เอาโลกลักมือใส่เลยถ้ามันรุนแรง ความหมายนะ บ้านแม่มอนนะ คือเดี๋ยวนั้น เขาเอาซ้ำด่าเจ้าด่าข่อย ข่อยด่าเจ้าน่ะ บ่ เขาบ่ได้สนดอกนั่นน่ะ เขาปล่อย เขาเบิ่งซื่อๆ สิเว้าให้ฟังคือนั่นเนาะ เรื่องนี้ก็ได้ เรื่องของครอบครัวแม่หมอน ขอโทษ ขออภัยเนาะ พอจบพอสิ้นไปแล้วละ แต่สิเว้าถึงเถอะเรื่องนี้นะ คือเรื่องนั้นเรื่องสิเนาะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็แม่หมอนลา บาย <laughs> เรื่องแห้วแคบ